สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ถือถังใหญ่มาเลย นี่ มาหาหน่อไม้นะคะ FC นี่ มาหาหน่อไม้แล้วก็ เผอิญนะคะ เจอเห็ดปวก คือไม่คาดคิดว่าจะเจอคือแอดมาหาหน่อไม้นะคะ ตั้งใจจะมาเก็บหน่อไม้เลยนะคะ แล้วเจอ นี่ค่ะ FC เห็ดปวกเห็นไหมคะนี่แอดเก็บมาแล้วหนึ่งดอกนะคะ นี่ดอกโตมากนู่นค่ะ ลามขึ้นไปเลยนะคะ ไปตรงนู้นก็มีอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะ FC แล้วก็มีข้างล่างอีกนะคะ คือแอดตั้งใจมาหาหน่อไม้นะตรงนี้จะเป็นกอหน่อไม้ไร่นะคะ เดินลงมาก็เลยเจอนะคะ ป้าโชคดีค่ะพี่น้องเอ้ย มีดอกหนุ่มด้วยนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะนี่คือยังอ่อนๆอยู่เลยเดี๋ยวเราเก็บกันเลยค่ะ เอานิ้วเขี่ยเอาเลยนะ เดี๋ยวเราจะกองไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ดอกใหญ่สุดเลยนะคะ ดอกใหญ่มากนี่ค่ะ นี่ค่ะ เจออีกแล้วนะคะ FC อุ้ยโห อันนี้มันสามารถเอาออกได้เลยเนี่ย นี่นะคะ แล้วบนนี้ค่อนข้างแก่แล้วนะคะ FC เนี่ยเห็นไหมคะ แก่หมดแล้วนะคะ คือแอดขึ้นมาเห็นช้านะคะก็เลยแก่โอ้ แต่ก็ยังมีนะคะ นี่อ่อนๆอยู่เลย ว้าวเห็นไหมคะ FC นี่ อ่อนๆอยู่เลยนะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราเก็บเอาแบบนี้เอานะคะ ถึงแม้ว่าจะล้างยากแต่ก็อร่อยนะโอ้ยอันนี้เปื่อยแล้วอันนี้ยังได้อยู่ ตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถังไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาอีกนี้ก็จะเจอดอกที่แบบบานแล้วแต่ก็ยังพอเอาได้ ยังพอได้อยู่นะคะนี่ ขึ้นมาอีกก็เจออีกนะคะ FC เรากองไว้ก่อน นี่บานแล้วแต่ยังพอเก็บได้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งบานเพิ่งบานเลย นี่ค่ะเห็ดปวกออกแบบนี้เลยนะคะ โอ้ สวยมาก3 ดอกนะคะ FC นี่ขายาวๆเลย อาจจะมองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ3 ดอก
ตอนนี้ก็
ที่เกิดตามธรรมชาตินะ ที่แรกเขาว่าจะไปหาหน่อไม้ใช่ไหมเขาได้หน่อไม้มา4 หน่อ แต่เขาได้เห็ดมาเยอะมาก
นอกนั้น หาหน่อไม้จะได้เห็ด
นี่ แมน
นี่
อู้เห็นปะ
เห็น
นั่นแหละแล้วก็จะมาเก็บพริกแล้วก็หน่อไม้ก็คือยังหาอยู่นะจะไปหาหน่อไม้อีกด้วยอยู่ไปหาอีกด้วยอยู่ แล้วก็ไปเลาะดูเห็ดด้วย ไม่คาดคิดว่าจะเจอเห็ด หักหน่อไม้ไปได้3 หน่อเดินไปเกือบเหยียบ ป่าใหญ่อยู่
ตอนนี้เราก็ มาดู นา ครับเจอปลาน้ำข้อนนะครับอยู่
อย่าเบิดตัว
ใต้ข้างล่างนี้ครับตอนนี้กำลัง ขุดเพื่อที่จะ ดู นะ
ขัง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับวันนี้
โอ้ยกัน ที่เรือปลานะ ผูให้ปลาดุกทั้งหมด
เอาไม่แยกมากมาแค่นี้
เป็นซิป
โอ้ยยังไงได้ดิ
นั่นแล้ว <laughs> คันงานก้อนหินอันนี้ออกได้นะ ป่านะ
ปลาคอพร้อมผู
โอ้
ถ้าจะจังได
มีปลาช่อนปลาดุก
ปลาคอทั้งหมดจะมา
พายุปกคอทำมือหักเอามือกวาดออกมาได้ปลาดุกสักข้างอยู่ได้
ไม่ได้ปลาดุกนะนี่ปลาคอ
เซมนะกวาดออกมาเจอ
เลือกเลยพี่เวียงหู1 2 3 4 5 6 7 8
โห
9 10 11 12
โห โห
โหลหนึ่ง
นับเลขไปแล้ว
นับเลขไปแล้ว12
นะปลาทั้งหมดนี่ปลานี้นี่
ซูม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 เดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ
นี่
โอ้
เรียงแถวสลายอยู่ผู้
อุ้ย ปลาอยู่ในถ้ำ
ปลานะ พุนพุนพุน
นะพวกแง่มึง
ก้อนทำนั้นเชื่อก็ใช้ไม้งัดได้อยู่ดอก ได้ป่ะเฮ้ย
ออกมาอยู่ มาผมซื้อนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วโอ้ยปลาคอน้อย
โอ้
น้อยที่นะเฮ้ย
น้อยแต่
ฟังเสียงแล้วปลาตัวใหญ่เขาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เลย
รุ่นนี้ล่าเอาไปเดียวนะพวก
เนาะ
อ่ะ
โอ
เจอเบ็ดป้รากฏมาเลย
ปลาคอน้อย
ปลาคอลอก
นะ
ในการเลยแหละซื้อไปปรากฏนะ ซื้อไปประครึ่ง
โอ้ ดูปลา ปลาค่อรอกน้อย โอ้ หลายตัวอยู่เด้นี่พี่น้อง หลายตัวอยู่เด้นี่พี่น้อง
บ่อยู่นี่ก็รู้ธรรมะนะ มุดเข้าไปเอาเลยล่ะ
ดูนะคะ แอดเตอร์คว้าออกมากองไว้ พี่น้อง นี่ ปลานะคะ นั่นคือปลา
เดี๋ยวแพ้ไป
มาเก็บก่อน
มา คอกหนึ่งเต็ม
ๆ ไซส์มินิทั้งนั้นเลย
ตัวใหญ่มันก็บืนไปแล้ว โอ้โห ออกบืนผมไปหาน้ำเนี่ย ตัวน้อยมันบืนไม่ได้ปะนี้ มันก็หาหลบอยู่แถวนี้เดียว
ค่ะ และนี่คือปลาที่แอดเตอร์ไปมุดเอามานะคะ นี่ไง
อุ้ย
อะไร
น้ำเด่น เยอะไหม
เยอะ เยอะ เยอะ
ในถ้ำเดียวนั่น ในถ้ำเดียว
โอ้ มันมีปลาดุกด้วยเนาะ เยอะนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะไล่มันออกเป็นยังไง อุ้ย แต่เยอะมากดู ถ้ำเดียว มีตัวตุ้ยแล้วหนึ่งตัว หลายแฮงพี่น้อง ทั้งปลาดุกปลาค่อ
ไซส์ขนาดเท่ากันเลย คือน่าจะเป็นปลาคอกเดียวกันทั้งหมดเลย คือแม่มันวางไข่แล้วก็ออกลูกเป็นตัวเนาะ ออกมาแล้วก็ทีนี้ก็เลี้ยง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  น้ำมันแห้ง แม่มันอะไม่เห็น น่าจะ
ออกไปแล้ว
ลงสระที่เราไปล้างตัว ส่วนเนี้ยลูกมันอยู่ในหลืบถ้ำเลยนะนี่ เป็นแผลเลย
เป็นแผลเลย
จกเข้าไปเอา
จกเข้าไปเอาเนาะ
สุดมือเลยนะพี่
เออ
หัวขี้ตมเต็มหัวเลย
ก็ได้ถือว่าได้เยอะนะคะ
อันนี้เราก็เอามาทำอาหารเป็นบางส่วน แล้วก็จะเอาไปเป็นทำเหยื่อ เหยื่อปลา
ปลากดใช่ไหม บางส่วน ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ